มีใครเป็นเหมือนแพนบ้างครับ ชอบลองค้นหาข้อมูลตัวเองใน Google ลองใส่ชื่อจริง นามสกุลจริงของตัวเองลงไปครับ แล้วผลก็คือเจอข้อมูลส่วนตัวของเราจริง ๆ แสดงเต็มผลการค้นหาไปหมดเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นการค้นหาชื่อดารา นักแสดง แล้วเจอข้อมูลเนี่ยก็อาจจะไม่แปลกใช่ไหมครับ เพราะว่าเป็นบุคคลสาธารณะ แต่สำหรับบุคคลธรรมดาแบบเรา การพบข้อมูลส่วนตัวของเราบนโลกอินเทอร์เน็ต อาจจะสร้างความไม่สบายใจได้ ดังนั้นแบไต๋ไอเดียวันนี้ขอเสนอนะครับวิธีการลบข้อมูลส่วนตัวออกจากผลการค้นหาใน Google ก่อนอื่นเลยนะครับให้เราเข้าไปที่ Google ครับเพื่อตรวจสอบก่อนว่ามีข้อมูลส่วนตัวอะไรของเราบ้างที่พบในผลการค้นหา แล้วต้องการที่จะลบออกนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราถ่ายภาพหน้าจอแล้วก็คัดลอก URL หรือว่าลิงก์นั้นๆ เก็บเอาไว้ครับ ต่อมานะครับเข้าไปที่เว็บ support.google.com ซึ่งเป็นหน้าที่เกี่ยวกับความช่วยเหลือของ Google จากนั้นนะครับพิมพ์คำว่าขอให้นำข้อมูลส่วนบุคคลของคุณออกจาก Google ในช่องการค้นหานะครับ จากนั้นเนี่ยก็กดเข้าไปที่ผลการค้นหาอันดับแรกเลย แล้วกดเลือกนำข้อมูลของคุณที่เห็นใน Google Search ออกครับ จากนั้นระบบจะถามว่าจะให้นำข้อมูลออกจากที่ไหน ซึ่ง Google เนี่ยจะนำข้อมูลออกได้เฉพาะผลการค้นหาเท่านั้น ไม่สามารถเอาข้อมูลออกจากเว็บไซต์ต้นทางได้ครับ แต่หากจะเอาข้อมูลออกจากเว็บไซต์ Google นะครับ Google เนี่ยก็จะถามเราครับว่าได้ติดต่อผู้ดูแลเว็บไซต์แล้วใช่ไหม ให้เราตอบตามความเป็นจริงเลยครับ ถ้าเกิดยังไม่ได้ติดต่อเนี่ย Google เขาก็จะมีวิธีการ แล้วก็คำแนะนำต่างๆ แสดงขึ้นมาให้เราทำตาม แต่ถ้าเกิดหากติดต่อแอดมินของเว็บไซต์นั้นๆไปแล้ว ให้เราเลือกคำว่าได้ และไม่ว่าจะเลือกทางไหนนะครับ หากทำครบทุกขั้นตอนแล้ว ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการเลือกประเภทของข้อมูลที่เราต้องการจะลบออก โดยส่วนมากนะครับจะเป็นข้อมูลพื้นฐานครับ เช่น ชื่อที่อยู่อีเมล แล้วก็หมายเลขเบอร์โทรศัพท์นะครับ หากมีมากกว่านั้นให้เลือกตามความจริงได้เลยครับ ขั้นตอนต่อมานะครับก็คือการติ๊กถูกที่คำว่า ใช่ เนื้อหาที่ไม่เหมาะสมยังคงเผยแพร่อยู่ในเว็บไซต์ จากนั้นนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างให้เราตอบตามความจริงครับว่า ข้อมูลนี้ถูกแชร์โดยเจตนาที่เป็นอันตราย คุกคามข่มขู่หรือว่าล่วงละเมิดหรือไม่นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นส่วนที่สำคัญมากๆครับ คือการกรอกข้อมูลส่วนบุคคลของเราที่ปรากฏบนเว็บไซต์ลงไปครับ ระบุประเทศให้ชัดเจน แล้วก็อย่าลืมนะครับ กรอกอีเมลสำหรับการติดต่อกลับด้วยครับ จุดต่อมานะครับก็คือการแปะลิงก์หรือว่า URL ข้อมูลของเรา และผลการค้นหาใน Google ที่เราหามาไว้ในช่วงแรกลงไปครับ เลื่อนลงมาอีกนิดนึงจะพบกับปุ่มอัปโหลด ให้เราอัปโหลดภาพหน้าจอที่เราแคปไว้ในช่วงแรกเช่นกันนะครับ ก่อนจะเลื่อนลงมากรอกคำค้นหาที่ทำให้เราเจอข้อมูลนั้นๆนะครับ เช่น ชื่อนามสกุลจริงของเรา แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือการติ๊กเพื่อยืนยันครับว่าข้อความนี้เป็นจริงทุกประการ แล้วก็กดส่งได้เลยครับ โดยระบบนะครับจะขึ้นหน้าจอยืนยันว่าส่งข้อมูลให้ทีมไปดำเนินการต่อเรียบร้อยแล้ว เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ทั้งนี้หลังจากส่งไปแล้วนะครับ อาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักนิดนึงนะครับ กว่า Google เนี่ยจะดำเนินการให้ แล้วก็ต้องขอย้ำอีกครั้งนะครับว่า ลบได้เฉพาะผลการค้นหาใน Google เท่านั้น แต่ถ้าเกิดอยากจะลบข้อมูลออกไปเลยเนี่ยต้องลบจากต้นต่อ ให้ติดต่อทางเว็บไซต์ที่นำข้อมูลของเราไปเผยแพร่ครับ ให้เขาทำการลบให้ครับ
คุณผู้ชมครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามแบไต๋เราจะมีเรื่องดีๆ แบบนี้มาให้คุณเสมอ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ